วันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของร9ของเรานะครับ เป็นเหรียญที่ นำมารอบนี้นะครับ เหรียญที่หายากมากที่สุดนะครับ ที่หายากเพราะผมก็เพิ่งเห็นนะครับ คือผมก็ได้ มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันว่า เหรียญ รุ่นนี้นะครับ เป็นในลักษณะไหนรูปแบบที่เรา เคยเจอเป็นลักษณะไหนแล้ว มี รูปแบบยังไงนะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ก็ จะได้นำมา รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญก็เป็นปีพ.ศ. 2500 นะครับ 38 นะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ ครับทีนี้ผมก็อยากจะนำมารีวิวนะครับ เหรียญ10 บาทนี้เป็นในลักษณะไหนนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะ2สีนะครับ สีขาวและสีทองนะครับ ราคา10 บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับ เป็นเนี่ยครับ เป็นเฟืองจักรนะครับ มีสลับเรียบนะครับ ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ 26 มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ตรงมุมนี้นะครับก็ 3.5 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ในลักษณะของ ลวดลายของเหรียญว่าจะมีรูปแบบในลักษณะไหนแล้ว ความเป็นมายังไงนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงสลอง พระองค์นะครับ ลำลองนะครับ พร้อมกล้องถ่ายรูปนะครับ และแผนที่นะครับ วงในเหรียญนะครับ มีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ จะมีในลักษณะของ Sustainable นะครับ Development for Secure Future นะครับ กับ FAO นะครับ World Food Summit นะครับ ก็เป็นปีพุทธศักราชนะครับ ก็ 1996 นะครับ วงรอบขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีข้อความบอกราคาว่า 10 บาท ไทยกับ 10 บาทอาราบิกนะครับ ครับ ตามลำดับโดยมีดอก จำยามนะครับ คั่นระหว่างข้อความนะครับ เบื้องบน กับเบื้องล่างนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังจะมีรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับหลังครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ประทับอยู่ ท่ามนะครับ กลางชาวนานะครับ วงในเหรียญนะครับ มีข้อความ ภาษาอังกฤษนะครับ มีข้อความว่า King ภูมิพลนะครับ อดุลยเดชไทยแลนด์นะครับ และ Golden Jubilee from His Stainless นะครับ โดยมีจุดกลมๆนะครับ คั่นระหว่างนะครับ ข้อความ ดังกล่าวนะครับ วงนอกขอบเหรียญนะครับ เบื้องบน มีข้อความว่า เฉลิมพระเกียรตินะครับ ใน การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ เพื่ออนาคต มั่นคงนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่า คำว่าวอแหวนนะครับธันวาคม ปี 2538 นะครับ โดย มีตาสัญลักษณ์นะครับ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ คั่นระหว่าง ข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ วันที่ครบรอบวาระนะครับ เป็นวันที่ 6 ธันวาคมปีพ.ศ. 2538 นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ 28 พฤศจิกาปีพ.ศ. 2539 นะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ 6,001 เหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ ของร9ของเรานะครับ ที่พระองค์ท่านได้ทรงเสด็จมา เยี่ยมเยือนชาวนานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาข้อมูลหรือเหรียญต่างๆนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ